สัปดาห์ที่แล้วคุณวีระสมความคิดมาออกรายการนิวซาวพร้อมกับอาจารย์ปานเทพและคุณเก๋อุศนีตั้งคำถามต่อแม่ทัพภาคหนึ่งบอกอย่างนี้ครับพวกรองแม่ทัพภาคหนึ่งทั้งหลายควรรู้อยู่แก่ใจว่าพวกคุณทำอะไรคุณอย่ามาโกหกเลยครับคนไทยเขาไม่เชื่อคุณอีกต่อไปแล้วเหตุผลคุณฟังไม่ขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามหนึ่งถ้าบอกว่าถ้ามีการสู้รบจะมีการสูญเสียมากมายมันจะสูญเสียยังไงเขมรในจุดจังหวัดสระแก้วมันไม่สู้เพราะทำไมเพราะมันมีผลประโยชน์มีบ่อนเต็มไปหมดมันไม่อยากให้เกิดการปะทะกับกองทัพภาคที่หนึ่งยังไม่ได้ยิงกระสุนสักนัดเสียด้วยซ้ำแต่ท่านกลับบอกว่ากลัวการสูญเสียถ้าว่าท่านยิงเหมือนกันแต่ทำปืนลั่นใส่ตีนตัวเองสองคำพูดเช่นนี้พิสูจน์ว่าภายใต้การบังคับบัญชาของพลโทอมฤตแม่ทัพภาคหนึ่งนั้นไม่ได้ทำหน้าที่อย่างทหารควรจะทำปากบอกว่าช่วยแม่ทัพภาคสองทางตรงและทางอ้อมแต่ในพื้นที่ตัวเองรับผิดชอบกับทำหน้าที่แบบขอไปทีขอไปทีถึงขั้นที่ว่าเขมรระดมชาวบ้านมาด่าให้รื้อรั้วลวดหนามรื้อยางรถยนต์ด่าพ่อด่าแม่ด่าประเทศไทยด่าบิดามารดาทหารไทยอย่างหยาบหยาบคายๆบนพื้นแผ่นดินไทยแม่ทัพภาคหนึ่งท่านทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นทองไม่รู้ร้อนพลโทอมฤตครับศักดิ์ศรีคุณอยู่ที่ไหนผมบอกคุณแล้วว่าศักดิ์ศรีมันซื้อกันไม่ได้มันต้องแสดงออกด้วยตัวเองคุณวีระถึงกับท้าพลโทอมฤตกล้าไปยืนตรงชายแดนตรงรั้วลวดหนามฟังคำด่าผู้เขมรมันไหมอย่าปล่อยให้ลูกน้องต้องทนฟังต้องอดทนอดกลั้นให้เขมรมันดูหมิ่นหยามเหยียดทหารไทยและคนไทยและประเทศไทยและที่ออกมาบอกสาเหตุที่ต้องทำได้เท่านี้ก็เพราะต้องเคารพข้อตกลงหยุดยิง จี บี ซี หรือการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณวีระเลยถามต่อว่าทำไมไม่ทำอย่างกองทัพภาคที่สองที่ทุ่มเทขอความร่วมมือจากทุกกองทัพทุกหน่วยงานยกตัวอย่างเช่นการสนับสนุนกองทัพอากาศที่ใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก Gripen ทิ้งระเบิดฝั่งเขมรสูญเสียนายทหารไปสิบกว่านายได้รับบาดเจ็บเป็นร้อยๆพันๆนายที่เขาทำอย่างนี้เพื่อยึดพื้นที่คืน สิบเอ็ด จุดแต่พื้นที่จังหวัดสระแก้วของแม่ทัพกองทัพภาคหนึ่งกับไม่ฉวยโอกาส ห้า วันที่มีการรบตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมยึดคืนพื้นที่แผ่นดินไทยได้อย่างง่ายๆโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะเมื่อเกิดเหตุปะทะกับบริเวณการบริเวณชายแดนคือภาคอีสานพื้นที่ดูแลกองทัพภาคสองบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีกับทางใต้คือพื้นที่ของกองทัพเรือนาวิกโยธินดูแลคือจันทบุรีและตราดแต่พื้นที่ตรงกลางในความดูแลกองทัพภาคหนึ่งโดยเฉพาะกองกำลังบูรพา คือจังหวัดสระแก้วกับนิ่งเฉยเต็มเต็มห้าวันเพราะมันเป็นเป็นที่ตั้งของบ่อนการพนันที่ปอยเป็ดคุณไม่ผลักดันหรือรื้อทำลายสิ่งปลูกสร้างเขมรที่ล้ำหลักเข้ามาพอหลังวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมคุณก็มาอ้างว่าผิดข้อตกลง จี บี ซี คุณมาพูดอย่างนี้เวลานี้จะได้ประโยชน์อะไรจะได้ประโยชน์อะไรไม่เป็นเพียงแต่คุณวีระแต่ประชาชนทั่วบ้านทั่วเมืองก็ส่งเสียงแทบจะเป็นเอกฉันท์ว่าผิดหวังในตัวแม่ทัพภาคหนึ่งและกองทัพภาคหนึ่งอย่างยิ่งสรุปออกประเด็นยังไงประเด็นที่ผิดหวังหนึ่งแม่ทัพภาคหนึ่งนัดเขมรเที่ยงวันมันมาเที่ยงคืนเขมรแม่งนักรักษาเวลามันยังทำไม่ได้แล้วจะรักษาคำพูดสัญญาได้ยังไงมีแต่คนโง่อย่างคุณนะที่ไปเชื่อเขมรหรือภูมิธรรมเวชยชัยที่ไปเชื่อเขมรเมืองไทยเนี่ยนอกจากคนคดคนโกงแล้วยังเสือกมีคนโง่ไม่รู้จะทำยังไงคุณยอมทำยอมมันจนทำให้ถูกมองว่าเราอ่อนแอที่ต้องทำตามเขมรกำหนดคุณเนี่ยไร้ศักดิ์ศรีคุณไม่ใช่ชายชาติทหารทหารพูดคำไหนคำนั้นเด็ดขาดชัดเจนโปร่งใสซื่อสัตย์ข้อที่สามผืนนาชาวบ้านอำเภอหนองจานโดนเขมรยึดตั้งนานท่านรับตำแหน่งมาทำไมท่านนิ่งเฉยแย่มากแถมลวดหนามก็ห่างจากเสาหลักเขตแดนตั้งห้าร้อยเมตรข้อที่สี่คุณบอกไม่อยากให้ฝั่งสระแก้วรบเพราะมันจะถูกมองว่าเกิดสงครามคุณพูดแค่นี้เขมรมันก็อ่านไตคุณออกแล้วเป็นจุดอ่อนของประเทศชาติคุณควรตั้งพร้อมทุกเวลาเพราะเขมรไว้ใจไม่ได้แม่ทัพภาคหนึ่งพลโทอมฤตบุญสุยาครับติ่งสามปอติ่งลุงตู่ติ่งใครก็ผมไม่สนใจสิ่งที่ผมพูดนี้เป็นความจริงมีหลักฐานอ้างอิงหมดจะแย้งมาผมก็ยินดีจะเปิดดีเบตกันก็ได้ผมผมไม่ขัดถ้าไม่พอใจก็ฟ้องมาสุดท้ายใช้วิธีใต้ดินไล่ฆ่าผมเหมือนที่เคยลอบสังหารผมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ได้แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามความจริงผมพูดมาทั้งหมดก็จะคงอยู่ไม่มีวันสูญหายไปมาถึงวันนี้แล้วท่านผู้ชมเห็นด้วยผมว่าพลโทอมฤตไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้บังคับบัญชากองกำลังต่างๆคนคนนี้ถ้าขึ้นไปเป็นใหญ่ในกองทัพบกกุมอำนาจผมและประชาชนคนไทยจะไว้ใจคนคนนี้ยังไงพลโทอมฤตผมจะไว้ใจคุณได้ยังไงคุณเนี่ยเก่งเหลือเกินระเบียบต่างๆข้อตกลงต่างๆถ้ายิงไปแล้วเดี๋ยวก็จะกลายเป็นสงครามคุณเก่งในการวางแผนผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับอย่าให้อยู่กองทัพบกเลยย้ายพลโทอมฤตไปอยู่กองบัญชาการฐานสูงสุดเลยดีกว่าก็เก่งนักไม่ใช่เหรอวางแผนเป็นห่วงประชาชนเป็นห่วงโน่นเป็นห่วงนี่กลัวว่าถ้ายิงแล้วมันจะรบกันไอ้ที่คุณยิงนะคุณทำปืนลั่นใส่ตีนตัวคุณเองกองบัญชาการฐานสูงสุดเป็นสถานที่ที่เหมาะกับพลโทอมฤตมากถ้าพวกคุณหน้าด้านผลักดันพลโทอมฤตให้ขึ้นไปเป็นหนึ่งในห้าเสือผมพูดได้อย่างเดียวประเทศไทยในอนาคตแม่งเรือหายอย่างแน่นอนที่สุด